ไปหาซื้อของเล่นครับ ออโต้ หาแต่ของเล่นอย่างเดียวแหละครับ ไอติมไข่แข็ง
เที่ยวโคคนใจ เที่ยวน้ำลาย
หาซื้ออะไรเหรือครับ
อันนี้ของเล่นครับ
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้หาซื้อของเล่นครับ มีอะไรไหมครับของเล่นที่ชอบ
แล้วก็
บอ มียังของเล่น เจอยัง หืม
ใช่ ฮ่าฮ่า
อ่า
อะไรอ่ะฮ่าฮ่า
ท้าวเวสสุวรรณโณ กบเขียดครับ เป็นหยัง หืม
กลับบ้านอ่ะ
ลาเมื่อยติ ลาง่วงนอนติ <laughs> ลาเครียดให้ไผ
ไม่ใช่ไม่ไง
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ไง
เพื่อนให้แม่งเครียดที่หยังอ่ะ
ฉันต้อง
ไหว้พระแล้วเขาก็ต้องบ่เครียดแต่เขาก็ต้องสดชื่นต่อ โอ้ยมันบ่แม่นรถนั่นรถพระตัวลูก รถหลวงปู่ขี่เล่นบ่ได้
ไอ้ตัวนิ้วหนามเย็น
ป่ะ โอ้ล่ะลุกลุกลุกกินน้ำเย็นกินน้ำเย็น
น้ำสตรอเบอรี่ เดี๋ยวน้ำเย็น ไปหมวกมาใส่ไปลูกไป ไปหมวกมาใส่
ทองก็จะนำไปหลอมรวมนะครับ เพื่อหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณสูง9 เมตร และเหรียญแผ่นทองหล่อองค์
ถิ่มหมวกอีกแล้ว
สูง9 เมตรแล้ว นะแผ่นทองที่ท่านได้ร่วมทำบุญกันไป ก็จะถูกนำไปหล่อเหรียญหลวงปู่เนื่องรุ่นหนึ่งนะครับปี 2511 และก็เหรียญจำปียักษ์กันชง เหรียญจำปียักษ์องค์อาจารย์นะครับ ท่านก็เขียนแผ่นทองได้เลยนะครับแผ่นทอง100 บาท นะปัจจัยท่านก็หยอดใส่ตู้ด้านล่างได้เลยนะครับส่วนแผ่นทองนะครับท่านหยอดใส่ ตู้ถวายของท่านได้นะ
อะไรครับไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณสูง9 เมตร
ฮะ
ที่ จะร่วมบุญ
ไปทำอะไรอยู่นั่นนะครับ
นะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญกันได้เลยนะ
ตัวใหญ่
ขอโทษเหนื่อย
เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
เดินเหนื่อยอะสิ
นะเขียนแผ่นทองเสร็จแล้วก็
ลงมาลูกปะปะตาอุ้มปะ
ไปขอพรกับท้าวเวสสุวรรณโณ
มาตาอุ้มเร็ว
นะครับ นอกจากทำบุญเรื่องของเขียนแผ่นทองการทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญเข้าสู่ชำรุดแล้ว
<laughs> สลอ
แล้วก็การทำบุญส่งอาจารย์สะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตานะครับพลิกฟื้นคืนชีพให้ โชค ลาภ นะครับ ที่มองตรงลูกนี้เลยดาวรุ่งเหรียญทองที่มอง
<laughs>
ไม่ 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 ไม่ยิ้มเฮียนเต็มแล้ว โต
น้ำตาลสดอร่อยอร่อยครับ4 ขวด100 บาท
ชอบมากเลยอ่ะ
ชมตลาดนะครับ ขากลับของฝากเยอะแยะ ลืมถ่ายเอาฝรั่ง
มาเคียบให้มงคล
ฝรั่งสวยมาก น้ำตาลมะพร้าว ถูกมากเลยครับละยี่ กะปิคองโดน กะปิคองโคลน ครับเราก็ออกมาถึงรถแล้วนะครับเราก็จะขอปิด คลิปแค่นี้ก่อนนะครับ
เอาแม่
ปิดคลิปก่อนนะครับขอบ๊ายบายผู้ชมก่อนครับออโต้ได้อะไรมาครับ
ได้รถดับเพลิง
ได้รถดับเพลิงมาครับผมบ๊ายบายก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย บายเร็ว
บ๊ายบายไหม
ครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับกลับบ้านกันละครับบายพระไหวเจ้าแล้วโชคหมานโชคหมานนะครับทุกพี่น้องทุกคนครับผม ลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อ